สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเจอแล้วก็พูดคุยกันนะคะวันนี้ครูมีเรื่องใช้คำว่าเรื่องเอามา <clears throat> แชร์แล้วก็แบ่งปันทุกคนในเรื่องของการเปลี่ยนโลกภายในนะคะวันนี้จะมาบอกในเรื่องของการเปลี่ยนโลกภายในสองอันก็คือเรื่องของความคิดนะคะอันแรกแล้วอันที่สองก็คือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะว่า ถ้าเราเปลี่ยนไอ้สองตัวเนี้ย มันจะทำให้ชีวิตของเรามันเปลี่ยนไปได้อย่างไรนะคะ วันนี้ก็ สวัสดีทุกคนนะคะที่แวะเข้ามาพูดคุยกันเนาะวันนี้ครูก็มาเป็นใช้ว่าเป็นเพื่อนคุยในตอนกลางวันกันแล้วกันนะคะมีเรื่องราวที่ดีๆที่อยากเอามาเล่าให้ทุกคนฟังหรือถ้าใครมีประสบการณ์คล้ายๆกันก็สามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยประสบการณ์กันได้นะคะ มาดูก่อนเลยว่าการเปลี่ยนในด้านของความคิดมันดีกับชีวิตของเราอย่างไรครูบอกเลยว่าปกติเรื่องราวที่เรามาพูดคุยกันอยู่บ่อยๆมันจะเป็นเรื่องของทางธรรมแล้วก็เรื่องของทางโลกแต่ทีเนี้ยอยากจะใช้คำว่าปรับให้ทุกคนเห็นมุมมองเดียวกันก่อนนะคะว่าจริงๆเรื่องของโลกทางธรรมกับเรื่องของโลก ปกติของเราเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องเดียวกัน เป็นเรื่องเดียวกันนะคะหลายคนยังมีความเข้าใจหรือมีความรู้สึกว่าจริงๆโลกทางธรรมเป็นอีกโลกโลกนึงเนาะโลกปัจจุบันของมนุษย์เราเนี่ยเป็นอีกโลกโลกนึงซึ่งจริงๆสองอย่างนี้ต้องบอกว่า เราจะได้ยินคำว่าโลกธรรมใช่ไหมคะอันนี้เป็นคำสอนของ มาจากของหลวงปู่ดูนะคะหลวงปู่ดูที่ท่านบอกว่าจริงๆโลกกับธรรมอยู่ด้วยกันเราจะได้ยินคำว่าโลกธรรมเราจะนึกถึงทางธรรมะนึกถึงพระสงฆ์องค์เจ้าใช่ไหมคะหรือว่าคนที่ออกบวชแต่จริงๆท่านบอกว่าเรื่องทางโลกกับเรื่องทางธรรมมันเป็นเรื่องอันเดียวกันจะเกี่ยวข้องกันอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเพราะสิ่งเหล่านี้มันเกี่ยวกับมนุษย์เรานะคะมนุษย์เราที่มี ร่างกาย มีจิตวิญญาณสองอย่างนี้ท่านบอกว่าเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกันอยู่ตลอดเวลา เพราะเวลาเราพูดถึงเรื่องของทางโลกนะคะเรื่องของทางโลกส่วนใหญ่เราจะโฟกัสเรื่องของกายภาพภายนอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายเรื่องของวัตถุ วัตถุที่เรามองเห็นนะคะเป็นบ้านเป็นรถ เป็นทรัพย์สินเงินทองที่เราเห็นจับต้องได้แต่พูดถึงเรื่องโลกของทางธรรมนะคะทางธรรมนี้ท่านจะเน้นในเรื่องของจิตวิญญาณทีเนี้ยจิตวิญญาณส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงอะไรอ่ะจิตวิญญาณ <laughs> ใครใครนึกถึงอะไรอย่างอื่นลองพูดนะคะเวลาเราพูดถึงเรื่องจิตวิญญาณเราจะมักนึกถึงเรื่องของโลกหลังความตายใช่ไหมคะอะไรที่เป็นโลกหลังความตายแล้วอ่ะ เราค่อยไปโฟกัสเรื่องของจิตวิญญาณแต่จริงๆทางธรรมเรื่องของจิตวิญญาณจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดที่มันจับต้องไม่ได้หรือที่เราชอบพูดกันเรื่องของรูปของอ่าใช้คำว่านามธรรมเนาะจะมีคำว่านามธรรมกับรูปธรรมนามธรรมคือสิ่งที่จับต้องไม่ได้แต่รูปธรรมก็คือสิ่งที่มองเห็นจับต้อง สัมผัสได้นั่นเองนะคะทีเนี้ย ครูถึงบอกว่าเวลาถ้าเราจะเปลี่ยนคำว่าเปลี่ยนโลกภายใน จะเปลี่ยนในเชิงของคำว่านามธรรม ก็คือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ แต่เราเห็นและสัมผัสได้ก็คือเรื่องของความคิด นะคะ อารมณ์ความรู้สึกนั่นเอง ทำไมถึงจับต้องได้ ถ้าพูดถึงเรื่องของอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของเรานะคะ เราจะแสดงมันออกมาทางร่างกาย หรือทางรูปธรรม สมมุติตอนนี้คุณอารมณ์ดี สิ่งที่คุณแสดงออกว่าคุณอารมณ์ดีก็คือการที่คุณยิ้มหน้าตาสดใส หรือทำอะไรแล้วคุณรู้สึกคุณมีความสุข ในขณะที่อารมณ์ความรู้สึกโกรธ โมโห หงุดหงิด สิ่งที่มันเป็นนามธรรมอันนี้เราจับต้องไม่ได้นะคะ อารมณ์โกรธเราจับต้องไม่ได้ หงุดหงิดจับต้องไม่ได้ แต่ที่เราสามารถสัมผัสได้ว่า ตอนนี้คุณโกรธอยู่ หรือคุณหงุดหงิดอยู่ ก็คือคุณแสดงออกทางรูปธรรม อ่า รูปธรรมก็คือทางร่างกายของเรา โกรธหน้าตาคุณจะบูดบึ้ง จะไม่ยิ้ม ใช่ไหมคะ ใครพูดอะไรมานิดหน่อย คุณก็จะมีอาการเหวี่ยงวีนออกทางสีหน้าว่า หน้าตา ใช้ว่าสายตา มุ่งร้าย <laughs> อากับกิริยาท่าทาง คุณก็จะแบบ ใช้อะไรใช้ว่าอะไรนะ อาจจะแบบทำร้ายสิ่งของ หรือบางทีมีการแสดงอาการทางร่างกายที่บอกว่าตอนนี้โมโหอยู่แบบนี้เนาะ กำสองมือแล้วแบบโมโหทำหน้าตาแบบเนี้ย คนก็จะสามารถรับรู้ได้ว่าตอนนี้อารมณ์คุณไม่ดี หรือว่าคุณกำลังโกรธมากๆ ตอนนี้ไม่ควรจะเข้าใกล้ เห็นไหมคะเนี่ย ครูถึงบอกว่าจริงๆคำว่าเรื่องของโลกกับธรรมมันเป็นเรื่องเดียวกัน ทีนี้เมื่อไหร่ที่เราสามารถเปลี่ยนโลกภายในของเราได้ มันก็จะสะท้อนออกมาจาก โลกภายนอกที่เราเห็นนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่าเรื่องธรรมะจริงๆอ่ะมันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราโดยตรงนะคะ บางคนบอกว่าถ้าคุณ เป็นคนดี นะ เป็นคนดี ก็จะเป็นคนอีกโลกโลกหนึ่งที่ไม่น่าจะใช้ชีวิตปกติได้ใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆอันเนี้ย มันเป็นความเข้าใจของแต่ละคน แต่ถ้าถามถึงความเข้าใจของครู คนที่คิดแบบนี้ต้องบอกว่ามอง อีกมุมนึง ที่เป็นความเข้าใจที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะคะ เพราะมันมีคำคำนี้ที่บอกว่า เมื่อไหร่ที่เราเป็นคนร่ำรวยภายในจิตใจ หรือทางธรรมเรียกว่าเป็นคนมีอริยทรัพย์ อริยทรัพย์ภายใน คนเหล่านี้ อริยทรัพย์ภายนอกมักจะมีมากมายด้วยเช่นเดียวกัน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราร่ำรวยจากภายใน ไม่จำเป็นต้องรู้สึกว่าเรารวยเรื่องของเงินทองนะคะ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราร่ำรวยความสุข ความสุขนี้จะเกิดจากไหนได้ อันนี้ครูให้ย้อนกลับไปนะ ย้อนกลับไปพิจารณานะคะ ส่วนใหญ่จะเกิดจากเรามีความคิด อันที่สร้างความสุขให้เราได้ อันที่สอง เกิดจากอารมณ์ภายในของเราที่มันเป็นสุข รู้สึกว่าสุขสบาย ในความรู้สึกก็คือไม่ได้รู้สึกโกรธใคร ไม่ได้รู้สึกเกลียดใคร ไม่ได้รู้สึก อารมณ์ เหวี่ยงขึ้นขึ้นลงลงรู้สึก ใจนิ่งๆเบาๆสบายๆเนี่ยแหละค่ะเมื่อสองอย่างความคิดกับอารมณ์ของเราเป็นไปในด้านดีหรือที่เราชอบได้ยินว่าเป็นไปในด้านบวก เรื่องราวที่คุณคิดคุณจะคิดแต่เรื่องดี เรื่องดีหมายถึงว่าอาจจะเรื่องดีทั้งกับตนเองกับเรื่องดีกับผู้อื่นเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าความคิดของเรามันเริ่มไปตัดสินคนอื่นเริ่มคิดว่าคนนั้นทำไมเขาพูดแบบนี้คนนี้ทำไมเขาคิดแบบนั้นอันเนี้ยเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นแล้วเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเอ้ยใช่ ทำไมเรามีความคิดที่เราไปตัดสินคนอื่นทำไมเรามีความคิดที่ใช้คำว่า ไม่เห็นด้วยกับคนอื่นอันนั้นเราเริ่มจะเอะใจแล้วว่าอันเนี้ยมันเป็นความคิดด้านไม่ดีที่เกิดขึ้นกับเราเราก็จะพยายามเปลี่ยนตัวเองนะคะเปลี่ยนว่าเราไม่ควรคิดแบบนี้ใช่ไหมคะเรื่องของคนอื่นมันก็คือเรื่องของคนอื่นอันนี้ความคิดของเราทำไมเราต้องเอาเรื่องของคนอื่นมาคิดแล้วทำให้เรารู้สึกมันไม่โอเคเพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนหรือใช้คำว่าเบี่ยงเบนความคิดของเราไปในด้านดีว่าเอ๊ะถ้าเราคิดแบบนี้แล้วมันไม่ดีกับเราทำไมเราสู้ไม่คิดเรื่องนี้ดีกว่านะคะหรือคิดว่าเอ้ยมันเป็นตรรกะของเขามันเป็นบริบทของเขามันเป็นความคิดของเขามันไม่ได้เกี่ยวกับเราเนี่ยเราเอาความคิดดีๆแบบนี้มาบอกตัวเองว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเราทำไมเราต้องไปคิดแบบนั้นเกี่ยวกับเขาด้วยใช่ไหมคะอันนี้เราก็จะรู้สึกว่าเออ เออใช่มันไม่ใช่เรื่องของเราเราคิดทำไมเราก็จะรู้สึกว่างั้นก็ปล่อยไปเราก็จะไม่คิดเรื่องของเขาเห็นนะคะอันเนี้ยมันเป็นการดึงตัวเองให้กลับมาอยู่ในโซนความคิดด้านดีด้านบวก อันนี้ใช้คำว่าเป็นเรื่องง่ายๆนะคะเรื่องง่ายๆอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อไหร่ที่เรา คิดว่าความคิดของเขามันไม่ตรงกับเราแล้วเรารู้สึกไม่ค่อยโอเคกับความคิดของเขาว่าเอ๊ะทำไมคนนี้เขาต้องคิดแบบนี้แล้วทำไมคนนี้เขาต้องพูดแบบนี้ซึ่งมันไม่ตรงกับความคิดของเราซึ่งมันใช้คำว่าไม่ตรงกับความชอบของเราเขาพูดยิ่งทำให้เรารู้สึกไม่พึงพอใจ อันนี้ให้เราฉุกคิดเลยว่าอีโก้เรากำลังมานะคะหรือ ความของคำของท่านพุทธทาสนั่นเองก็คือคำว่าตัวกูมันกำลังขึ้นมา อันนี้จะเป็นตัวฉุดความคิดของเราว่าเอ้ย ท่านพุทธทาสเคยบอกว่าตัวกูมันใหญ่มันใหญ่จริงๆเมื่อไหร่ที่กูขึ้นมาใช่ไหมคะเนาะเมื่อไหร่ที่ตัวกูขึ้นมาหมายถึงว่าเรายึดตัวเราเองเป็นที่ตั้งยึดความคิดของเราเป็นใหญ่ความคิดคนอื่นเป็นความคิดที่ผิดความคิดคนอื่นที่ไม่ตรงกับเราเป็นความคิดที่ เราไม่โอเคเราไม่ happy เรารู้สึกว่าคนนั้นน่ะ เขาโง่ใช่ไหมคะเพราะเขารู้ไม่เท่าเราไอ้ไอ้สิ่งที่เรารู้ว่ามันถูกซึ่งมันถูกจริงๆหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ความคิดเรามันถูกเพราะเนี่ยเราคิดของเราเองว่าความคิดเรามันถูกความคิดคนอื่นที่มันไม่ตรงกับเราเป็นความคิดที่มันผิดหรือเป็นความคิดที่มันไม่ถูกต้องหรือ รู้สึกว่าเขาอ่ะด้อยค่ากว่าเราเมื่อไหร่ที่เขามีความคิดที่ต่างจากเราไปเราอาจจะรู้สึกเองว่าเขาด้อยค่ากว่าเราเมื่อนั้นล่ะค่ะความคิดแบบนี้แสดงว่า ตัวตนเรากำลังมา หรือตัวกูกำลังเป็นใหญ่ นะคะ เป็นใหญ่ หรืออีกคำหนึ่งที่เราได้ยินสวยหรูหน่อยคำว่าอีโก้ อีโก้ก็คือความเป็นตัวตนเราเนี่ยแหละค่ะ มันกำลังขึ้นมา เมื่อไหร่ที่ความคิดแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราคิดว่า เอ้ย ตัวเรามันเริ่มโตแล้วนี่นะ ความเป็นตัวตนเรามันเริ่มมาแล้วนี่นะ เนี่ยแหละค่ะ คำนี้มันจะฉุกคิดแล้วทำให้เราเห็นว่าความคิดเหล่านั้นมันเป็นความคิดที่ไม่ดี มันเป็นในเชิงลบนะคะ เมื่อไหร่ที่ อีโก้เราขึ้น มาแซงทุกอย่าง ตัวกูขึ้นมาเป็นอันดับใหญ่เนี่ยบอกตัวเองได้เลยว่าเราเริ่มจะออกผิดทางธรรมชาติของตัวเราแล้ว เพราะ จริงๆอ่ะเราไม่ได้ใหญ่กว่าคนอื่น ความคิดของคนอื่นที่เขาไม่ตรงกับเรา อันนั้นก็คือเป็นความคิดของเขา แต่ความคิดของเราที่ไม่ตรงกับเขา อันนี้เป็นความคิดของเรา มันไม่มีคำว่าถูก และมีคำไม่มีคำว่าผิดในความคิดนะคะ อันนี้ต้องบอกทุกคนก่อน เพราะความคิดมันเป็นอิสระของแต่ละคน เราไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนเขา เขาก็ไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนเราเช่นเดียวกัน แต่ ในความคิดแต่ละอย่างมันมีเหตุและผล และมันจะมีจุดเชื่อมที่ทั้งสองฝ่ายสามารถยอมรับกันได้เมื่อมีการพูดคุยกันนะคะ แต่ถ้าต่างคนต่างคิดไม่ได้พูดคุย เขาก็ไม่ผิด เราก็ไม่ผิด แต่เมื่อไหร่ที่ความคิดเราไปคิดว่าเขา ผิดที่เขาคิดไม่ตรงกับเรา มันไม่ใช่ความผิดเขานะคะ มันเป็นความผิดเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราต้องเปลี่ยนโลกภายในของเรา ก็คือเราต้องเปลี่ยนความคิดของเราทันทีว่า เฮ้ย ตัวกูมันขึ้นมาแล้ว อีโก้มันมาแล้ว ซึ่งจริงๆมันไม่มีคำว่าถูก ไม่มีคำว่าผิดในความคิดเห็นอย่างเงี้ยค่ะ พอบอกตัวเองอย่างนี้ปั๊บ เราจะรู้สึกเลยว่าเราต้องลดความเป็นตัวตนเราลง เรา ต้อง เอาความรู้สึกของเราออกไป เอาความรู้สึกว่าของเราที่มันถูกออกไป เพราะเราก็ไม่สามารถพูดได้ว่าสิ่งที่เราเชื่อ สิ่งที่เราคิดมันถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆหรือเปล่านะคะ อันนี้ต้องบอกทุกคนก่อน แต่ถ้าสิ่งที่คุณทำมันเป็นสิ่งที่มันเป็นสัจธรรมเนาะ เป็นความจริงที่มันเกิดขึ้นในชีวิต แล้วก็เป็นอยู่ในด้านดี อันเนี้ยมันก็เป็นความเชื่อที่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ที่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกก่อน เราต้องพยายามแยกทีละอันเนาะ ต่อมาอันที่สองก็คือเรื่องอารมณ์แล้วก็ความรู้สึก อันนี้ครูบอกเลยว่าจับต้องไม่ได้จริงๆนะคะ อารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของเรา ถ้าเราไม่แสดงออก คุณเคยเห็นคนที่เขาเก็บอาการได้ไหม คนที่เขาไม่แสดงอารมณ์ความรู้สึกว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ เขามีความรู้สึกดีใจเสียใจ เศร้าใจ หรือกำลังโกรธอยู่ คุณไม่สามารถเห็นได้จากสีหน้าเขา มันเป็นอะไรที่เราจับต้องไม่ได้ ถ้าเขาไม่แสดงอาการ เพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่า ถ้าคนเรานะคะ สามารถจับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ แม้ว่าคนคนนั้นหรือแม้แต่ตัวเราเองเป็นคนที่สามารถเก็บอาการ เก็บอาการต่อหน้าคนอื่นได้ แต่มันจะมีช่วงจังหวะที่เราปล่อยอารมณ์เหล่านั้นออกมาได้ก็คือช่วงที่ไม่มีคนอื่น เราอยู่ตัวคนเดียว เราจะเห็นอารมณ์ของเราเลยว่า เราอารมณ์โกรธอยู่ หรืออารมณ์เบาๆอยู่นะคะ แต่ถ้าเราต้องแสดงออกต่อหน้าคนอื่นอย่างเงี้ยบางทีการแสดงออกของเรา ใช้คำว่าเมื่อเราไม่มีความยับยั้งชั่งใจเนาะเราไม่มีความยับยั้งชั่งใจก็คือเราไม่พยายามเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของเราขาดความยับยั้งชั่งใจ อารมณ์แบบไหนเราก็จะแสดงออกมาแบบนั้นอ่าอันนี้ก็จะเป็นความใช้คำว่า เป็นความใช้คำว่าเป็นความผิดพลาดนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีอารมณ์แบบไหนแล้วเราแสดงแบบนั้นยิ่งเป็นอารมณ์ในด้านลบนะคะอารมณ์โกรธอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์โมโหเหวี่ยงวีนถ้าเราขึ้นเมื่อไหร่แล้วเราแสดงออกเมื่อนั้นน่ะ ผลลบมันจะเกิดขึ้นกับเราโดยทันทีนะคะแม้ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแสดงกิริยาอาการเหล่านั้นก็ตามแต่แต่สิ่งที่มันแสดงออกไปแล้ว ครูถึงบอกให้ระวังเพราะเมื่อไหร่ที่มันแสดงออกไปแล้วไม่ว่าจะด้วยท่าทางหรือคำพูดเราไม่สามารถเรียกมันกลับคืนมาได้อันนี้คือเรื่องที่อันตรายสุดๆถ้าการแสดงออกนั้นมันเป็นในเรื่องดี เรื่องดีไม่จำเป็นต้องเรียกคืนค่ะเพราะมันดีอยู่แล้วแต่เมื่อไหร่ที่การแสดงออกนั้นมันเป็นด้านไม่ดีแม้ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ผลที่ตามมามันมักจะมาในด้านไม่ดีเสมอ นะคะมักจะมาด้านไม่ดีเสมอเหมือนกฎ เขาเรียกว่า กฎการสะท้อนเนาะเมื่อไหร่ที่เราสะท้อน ส่งอะไรออกไป สิ่งนั้นมันก็จะถูกสะท้อนกลับมา ตามสิ่งที่ถูกส่งออกไปแม้ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่าเราควรจะเปลี่ยนโลกภายในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกเราจะเปลี่ยนยังไงนั่นเหรอคะ พยายาม มีสติ มีสติก็คือพยายามคุยกับตัวเองบ่อยๆว่าเมื่อไหร่ที่เราโกรธอยู่เราต้องถามตัวเองก่อนว่าทำไมเราถึงโกรธโกรธเพราะอะไรโกรธเพราะ คำพูดคนอื่นหรือโกรธเพราะตัวเราหงุดหงิดกับคำพูดของคนอื่นอันนี้ต้องดูดีๆเพราะจริงๆคำพูดบางครั้งเขาส่งมามันอาจจะเป็นคำพูดที่ไม่ดีจริงๆแต่ เราต้องถามตัวเองเราก่อนว่าเราจำเป็นต้องตอบรับ คำพูดที่เขาส่งมาให้เราไหม เราจำเป็นต้องเป็นกำแพงที่สะท้อนสิ่งที่เขาส่งมาในทุกๆครั้งหรือหรือเปล่าจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นอันนี้ต้องถามตัวเองจริงๆนะคะ สมมติว่าคนอื่นเขาต่อว่าเราเราจำเป็นต้องต่อว่าตอบไหม ไม่จำเป็นนะคะเพราะเมื่อไหร่ที่เราต่อว่าเขาตอบ เรา ก็อยู่ในคลื่นเลเวลเดียวกับเขานั่นเองแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่โต้ตอบเราจะเป็นคนที่อารมณ์ความรู้สึกเราจะอยู่ในอีกเลเวลหนึ่งก็คืออยู่ในระดับที่สูงกว่าเขา เพราะฉะนั้นก็ให้เรากลายเป็นน้ำอะไรที่เขาโยนมาก็ให้มันจมลงไปนะคะไม่ต้องเป็นกำแพงอันนี้บอกตัวเองว่าเราจะเป็นกำแพงหรือเราจะเป็นแม่น้ำเพราะเมื่อไหร่ที่เราเป็นกำแพงสิ่งที่ส่งมามันมักจะถูกสะท้อนกลับ แต่เมื่อไหร่ที่เราเป็นแม่น้ำสิ่งที่ถูกส่งออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีมันก็จะจมลงไปนะคะมันก็จะจมลงไปอันเนี้ย มันก็จะใช้คำว่ามันช่วยให้เรามีสติมากขึ้นและที่สำคัญมันทำให้เรา เย็นใจมากขึ้นเพราะเมื่อไหร่ที่เราทำตัวให้มันเป็นแม่น้ำนะคะเป็นแม่น้ำหมายถึงว่า เปิดใจให้กว้าง รับรู้ รับรู้พฤติกรรมของมนุษย์ทุกคนว่าคนทุกคนมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีคนทุกคนมีทั้งอารมณ์ดีแล้วก็อารมณ์ไม่ดีเพราะฉะนั้นวันนี้เราอาจจะเจอคนที่พูดไม่ดีแสดงกิริยาไม่ดีกับเราอารมณ์ไม่ดีกับเรา นะคะแต่เราจำเป็นต้อง เป็นกำแพงสนองสิ่งที่เขายื่นมาให้เราไหมก็ไม่อันนี้ครูบอกเลยไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นในทุกๆครั้งหรือ ถ้าคุณเป็นคนที่พยายามฝึกที่จะพัฒนาตัวเองในเรื่องของ การแสดงอารมณ์ความรู้สึกของตัวเรานะคะโดยที่เราพยายามจะไม่เป็นกำแพงเราบอกตัวเองว่า เราจะไม่เป็นกำแพงให้คนอื่นมีความสุขจากการที่เขา พ่นคำพูดที่ไม่ดีแสดงการกระทำที่ไม่ดีเพื่ออยากจะเห็นเพื่ออยากจะเห็นเราเป็นกลุ่มคนเดียวกับเขาก็คือก็พ่นคำไม่ดีเหมือนกันแสดงท่าทางไม่ดีเหมือนกันเขาจะได้รู้สึกว่าเราอยู่ในกลุ่มคนหรือระดับเดียวกับเขาแต่เราจะไม่สนองความต้องการนั้นของเขาบอกตัวเองแบบนี้เลยเราจะเป็นคนที่เหนือชั้นกว่าเขาเราจะไม่ตอบโต้ถ้าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ถ้าเขายื่นสิ่งดีมาให้เราก็รับไว้ด้วยความยินดีในเรื่องดีๆพลังงานดีๆนะคะแต่เมื่อไหร่ที่เป็นเรื่องที่มันไม่ดี ท่าทางไม่ดีคำพูดไม่ดีเราจะกลายเป็นแม่น้ำคือโยนมาแล้วมันจะจมลงไปจะไม่มีการตอบสนองจากเราเด็ดขาดเราจะยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นอันนี้ให้บอกตัวเองแบบนี้เพราะเมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนตัวเองได้แบบนี้นะคะ โดยวงจรธรรมชาติโดยสัจธรรมความเป็นจริงคนที่เขาส่งมาเมื่อไม่ได้รับการสนใจจากเราหรือไม่ได้รับการตอบสนอง ปฏิกิริยาใดๆจากเราเขาจะเป็นคนล่าถอยไปเองหรือพ่ายแพ้ไปเองถ้าเรานึกถึงในเรื่องของการต่อสู้เนาะ คิดซะว่าเขามาเพื่อ สอนให้เราเป็นคนที่มีจิตวิญญาณที่สูงขึ้น เขามา เขายอมเป็นมารต้องบอกว่าขอบคุณเขาที่เขายอมมาเป็นมารเพื่อทำให้เรากลายเป็นคนที่ ใช้คำว่าเป็นเซียนเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของจิตวิญญาณอันเนี้ย อันนี้จะเป็นใช้คำว่าคุณจะเปลี่ยนความคิดกับคนที่เขาทำไม่ดีให้เขาเป็นคนในอีกเลเวลหนึ่งก็คือเราขอบคุณเขาในเรื่องราวที่เขาทำไม่ดีกับเราก็คือขอบคุณในความที่เขายอมเสียสละตัวเองให้กลายเป็นคนไม่ดีนะคะเพื่อทำให้เราเห็นว่าอ๋อการที่เราจะเป็นคนดีกว่าเขาในสิ่งที่เขาทำเราต้องอัพตัวเองขึ้นไปแบบนี้เพราะถ้าเราไม่อัพเราก็จะเป็นเหมือนเขาเราก็เห็นตัวอย่างจากเขาว่าถ้าแสดงท่าทางไม่ดีมันไม่น่าดูอย่างนี้การพูดคำพูดไม่ดีมันไป discredit ตัวเองแบบนี้นั่นเองแล้วเราอยากจะเป็นคนที่ดูแย่ในสายตาคนอื่นแบบนี้หรือเปล่าหรือเราอยากเป็นคนที่แสดงกิริยาท่าทางที่ไม่น่าดูแบบนี้ หรือเปล่าในทุกๆครั้งที่มีอารมณ์ความรู้สึกหรือความคิดในทำนองที่มันไม่ดีแบบนี้เห็นไหมคะเมื่อเราเปลี่ยนตัวเองในเรื่องของความคิด เรื่องของอารมณ์และความรู้สึก คุณจะกลายเป็นคนที่ใช้คำว่าภายในของคุณน่ะ มันจะเป็นคนใหม่ในทันที แล้วเมื่อไหร่ที่เราสามารถพัฒนาหรือเปลี่ยนตัวเองภายในอย่างเงี้ยเรื่อยๆ ทีละเล็กทีละน้อย ในจุดที่เรายังใช้คำว่าเรายังคิดว่าเรายังพัฒนาได้ไม่ดีนะคะ เราก็พยายามปรับตัวเองในด้านนี้ขึ้นเรื่อยๆ แบบที่ครูบอกนะคะ ในเรื่องของความคิดเนาะ พยายามคิดในด้านดีให้เพิ่มมากขึ้นเล็กๆน้อยๆนะคะ เล็กๆน้อยๆ แต่ต้องบอกเลยว่าต้องขยัน ต้องขยันทำทุกวัน ให้มันเป็นนิสัยนะคะ มันเป็นนิสัยให้มันติดตัวเราไปเลยว่า เรารู้แล้ว แล้วคุณจะค่อยๆเห็นเองว่า ความคิดที่มันไม่โอเคกับเรา มันคือความคิดแบบไหน แล้วเราจะเปลี่ยนความคิดที่มันไม่โอเคนี้ ให้มันเป็นไปในด้านดีได้อย่างไร ด้วยการพยายามดูความคิดของตัวเองนะคะ ว่าอันเนี้ย มันไม่โอเคจริงๆเนาะ เพราะถ้าเราคิดวนกับมันนาน เกิน ห้า นาทีหรือ สิบ นาที เริ่มรู้แล้วว่ามันไม่น่าจะใช่พลังงานดีหรือความคิดดีๆในชีวิต เพราะฉะนั้น มันไม่โอเคอะ <laughs> เมื่อมันไม่โอเค เราควรจะเลิกคิดไหมเนี่ยแหละค่ะถามตัวเองแบบนี้ บอกตัวเองแล้วคุณจะได้คำตอบ บางครั้งคุณก็อาจจะคิดว่าลองทดสอบดูเนาะ เพราะศาสนาพุทธท่านบอกแล้วว่ามันมันเป็นเป็นศาสนาแห่งการทดลองทดสอบ เพราะฉะนั้นเราก็อยากทดสอบว่าถ้าความคิดแบบนี้ถ้าเรายังคิดต่อไป อีกสักครึ่งชั่วโมง มันจะเป็นยังไง ลองพิสูจน์ดู เพราะครูก็พิสูจน์อย่างนี้อยู่บ่อยๆนะคะ ว่าความคิดที่มันไม่ดีถ้าเราคิดต่อคิดต่อมันดีไหม สำหรับตัวครูที่ทำเนาะมันไม่ดีค่ะ ก็คือ พอคิดเรื่องราวไม่ดีมากๆนานๆเนาะเราก็อยากพิสูจน์เหมือนกัน จากห้านาทีเราก็คิดว่าไม่เป็นไรลองต่ออีกสักสิบห้านาทีสักครึ่งชั่วโมงเริ่มมีอาการทางร่างกายแล้วค่ะคือมันจะเริ่มปวดหัวมันจะมีอาการคือภาวะเครียด เครียดพอเครียดแล้วเราจะเริ่มปวดหัวไอ้เรื่องที่เรา ไม่โอเคนั่นแหละค่ะพอคิดโดยเราไม่ปล่อยวางมันเนาะ เพราะเราอยากรู้ผลนี่ว่าถ้าเราไม่ปล่อยวางมันจะเป็นยังไงอาการมันออกร่างกายมันมีปฏิกิริยาค่ะก็คือเริ่มมีภาวะเครียดหน่อยๆนะคะหัวมันจะอึงๆตึงๆสักพักก็จะปวดหัวอ๋อ เห็นละพิสูจน์ได้แล้วว่าเรื่องราวไม่ดีพลังงานไม่ดีนะคะมันจะไม่ไปไหนมันจะวนอยู่ข้างในเรามันจะอยู่ในความรู้สึกเรามันจะอยู่ในความคิดเราแล้วสมองของเรามันทำงานพอมันทำงานมันก็หลั่งสารที่มันใช้ว่าเป็นสารที่มันไม่ดีกับร่างกายพอสารไม่ดีเราก็เริ่มใช้คำว่าเริ่มหนักหัวมากขึ้นนะคะหนักหัวมากขึ้นก็ถ้าร่างกายเราหลั่งสารสมองมันหลั่งสารที่มีความสุขร่างกายเราจะรู้สึกโล่งเบาสบายในทางตรงข้ามเหมือนกันค่ะเมื่อไหร่ที่ความคิดของเราเป็นความคิดที่ไม่ดียิ่งคิดนานๆสมองมันก็จะหลั่งสารที่ทำให้ตัวเราหนักอึ้งเราก็จะเริ่มมีอาการหัวตึงๆหนักๆอื่นๆนะคะสักพักมากขึ้นมันก็จะปวดหัวอ่ะอันนี้ปวดหัวก็จะเห็นชัดเจนแล้วว่า คลื่นพลังงานไม่ดีอ๋อมันส่งผลกับเราอย่างนี้เพราะฉะนั้น เรารู้แล้วนี่เราพิสูจน์แล้วนี่ว่าพอคิดเรื่องไม่ดีแล้วมันไม่ดีกับร่างกายด้วยจิตใจเราก็ไม่ดีด้วยเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราต้องปล่อยเราต้องวางเรื่องนี้ไปคิดอย่างอื่นหรือ ถ้าไม่รู้จะคิดอะไรก็ไม่ต้องคิดอะไรเลยดีกว่าหรือบางทีถ้าอยากให้ครูแนะนำนะคะถ้าไม่รู้ว่าจะคิดอะไรในการออกจากเรื่องราวที่ไม่ดีให้สวดมนต์ค่ะ บทไหนก็ได้สวดซ้ำๆสวดอยู่นั่นแหละสวดไปจนคุณรู้สึกว่า หัวเริ่มเบาลงอ่าใจเริ่มดีขึ้น หายใจเป็นปกติขึ้นนะคะสวดอยู่อย่างนั้นล่ะคล่องๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำอย่างนี้บ่อยๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีช่วยแบบง่ายๆนะคะหมายถึงว่า ถ้าเราไม่รู้ว่าความคิดบวกเราจะต้องคิดเรื่องราวอะไรคิดแบบไหนนะคิดไม่ออกเนาะไม่รู้ว่าจะออกจากความคิดที่มันเป็นลบนี้อย่างไงสวดมนต์เลยค่ะสวดมนต์ในใจหรือคุณจะทำปากขมุบขมิบเนาะขมุบขมิบก็ได้หรือจะส่งเสียงถ้าบริเวณนั้นไม่มีคนเนาะอยู่ตัวคนเดียวอ่าอยากจะแบบสวดมนต์แบบออกเสียงก็ได้หรือคนอยู่เยอะเนาะคนอยู่เยอะไม่กล้าส่งเสียงเราก็สวดในใจนะคะสวดมนต์ในใจไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะคะไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนะหรือบางคนก็อาจจะแบบ อยากจะเร่งจังหวะก็ได้เนาะหมายถึงว่ามัน อยากพิสูจน์ตัวเองอะลองเร่งจังหวะจังหวะพอไปเรื่อยๆอ่าเริ่มดีขึ้นผ่อนขึ้นก็ค่อยๆสวดช้าลงช้าลงอย่างนี้ก็ได้แต่บางคนชอบสไตล์ช้าก็สวดช้าๆอันนี้แล้วแต่เราได้หมดนะคะอันนี้ได้หมดอันนี้ครูก็มาแชร์แล้วก็แบ่งปันนะคะเรื่องของการเปลี่ยนโลกภายในทีนี้ คราวหน้าเดี๋ยวจะมาบอกว่าการเปลี่ยนโลกภายในนะคะมันจะทำให้เรารวยขึ้นอย่างไรอ่ะเดี๋ยวคราวหน้าครูจะมาแชร์แบ่งปัน ต่อจากวันนี้เนาะเพราะวันนี้ครูจะมาแชร์เรื่องของการเปลี่ยนโลกภายในก่อนเรื่องเปลี่ยนเรื่องความคิด แล้วก็เปลี่ยนเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมันจะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาแชร์แบ่งปันว่าเมื่อเราเปลี่ยนโลกภายในของเราแบบนี้แล้ว มันจะไปเชื่อมโยงเรื่องของการเปลี่ยนโลกเรื่องของความร่ำรวยในชีวิตของเราได้อย่างไรอย่าลืมมาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็พูดคุยกันในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ครูขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่ด้วยกันจนท้ายนี้สุดท้ายขอให้ทุกคนนะคะมีเงินไหลนองขอให้ทุกคนมีทองไหลมาขอให้ทุกคนมีกินมีใช้ไม่มีวันหมดแล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่เรื่องราวดีๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ